สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะครับผมเป็นวันที่ตัวละครใหม่ของ One Punch Man เข้ามานะครับผมซึ่งที่จริงแล้วเดือนนี้ต้องเป็นคิงร่าง2นะครับผมที่เข้ามานะแต่ GM เขาได้รับตัวละครเอาเกริวกันชูปเข้ามาแทนนะครับผมนี่ อ่ะแล้วคิงก็อาจจะเป็นตัวที่แจกฟรีนะครับผมนั่นที่มันจะเป็นกงล้ออะไรสักอย่างแหละที่ไปดูคลิปเขาอธิบายกิจกรรมมานะครับผมนะ ก็ เกริวกันชูปเข้ามานะครับผมเป็นตัวที่สำคัญมากนะครับผมใครที่ไม่มีก็ เล่นยากโคตรเลยนะครับผมจะสู้แบบคอบูบอมไม่มีทางสู้คอเกริวได้เลยนะครับผมอันนี้ผมบอกไว้เลยนะ โอเค ตอนนี้ตัวดำผมมีอยู่178นะครับผมขาดอีก2ใบนะเดี๋ยวผมไป เติมแพ็ค99 บาทแป๊บนึง นะครับ เห็นปะ นี่ มาดูกันว่าผมจะได้ตัวดำกี่ตัวดำนะครับผม ขอให้ได้เกิน2ใบก็พอแล้วขอแค่ไม่ได้เพชรอ่ะ คือถ้าได้เพชรก็คือ ต้องลุ้นเอาให้มันออกก่อน180ใบนะ ปึ๊บ ได้3ใบ อันนี้ดีละ <coughs> มา เรามาเปิดเกริวกันชูปร่าง2กันดีกว่านะครับผม นะ ผมเกือบดองตั๋วไม่ทันนะเอาจริงเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเดือนนี้ผมจะข้ามคิงเมย์ แล้วมันลัดเอาเกริวมาผมเกือบดองตั๋วทำไม่ทันนะครับผม ไปเราสุ่มกันเลยดีกว่า ไม่ให้เป็นการ ลีลานะครับผม นะ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงนะครับผม7 โมงไป8 โมงนะครับ ผมก็รีบมาอัดคลิปนะ ปุ๊บทำไมวันนี้ผมถึงอัดคลิปเช้าเลยเหรอเพราะว่าวันนี้ผมมีเรียน11 โมงนะครับผมเกลือไปแล้ว นะครับไป10 รอบ ให้สามารถต่อย ปีสีม่วง ถ้าออกก่อน180ใบคือจะดีมากเลยนะ แต่ผมก็ไม่ได้มีหินปีศาจดองอะไรไว้ให้เกริวหรอก ผมจะกดข้ามรัวๆเลยนะครับผม ผมไม่อยากให้การสุ่มคือตั้งแต่มันมีการสุ่มแบบอุกกาบาตมาผมรู้สึกว่ามันดูแบบ สุ่มนานมากเลยอะ แล้วมันดูเสียเวลามากเลย อู้ได้มา5เศษอันนี้คือดี <coughs> ยังไม่มีทอง <laughs> ยังไม่มีทองนะครับผมไป นี่ผมก็เพิ่งตื่นเลยนะครับผม ทางนี้ต่อดีกว่าผมก็เพิ่งตื่นมาเลยนะครับผมตื่นมาเพื่ออัดคลิปสุ่มเกริวกันชูปนะ โอ้โห มั่วอีกแล้ว ปีศาจแห่งเมืองวิญญาณ คอมโบ infinity ผมก็เพิ่งตื่นนะครับผมนะ Energy การสุ่มนะครับผม มันเรียกว่าอะไรวะ มันเรียกว่า แบบอะไรอ่ะมันไม่ยังไม่ตื่นอ่ะปุ๊บฮะ อ้าวได้ลูกแก้วแล้ว ได้ลูกแก้วแล้ว หนึ่ง สอง อุ้ย ไอ้ยังไงกูก็ต้องสุ่มให้มันครบ180ใบอยู่ดีๆโอ้ยสะดุดดีลูกแก้วก่อน อันนี้คือดีใจนะแต่อาจจะดีใจไม่ออกหน้าออกตาหน่อยนะครับผม <laughs> ดีใจแบบค้างๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ผมสังเกตนิดนึง GM เขาไม่ได้ทำเหมือนเซิร์ฟจีนเหรอที่แบบเอาตัวละครร่างหนึ่งมาการันตีตอน50ไปอ่ะ แม่เสียดายเลยเดี๋ยวมาทุบตุนแป๊บนึงอาจจะได้ของดีนะ ดีก็บ้าละ ไปสุ่มต่อ คือถ้าหินดอกไม้2ลูกคือจบเลยนะถ้าหินดอกไม้2ลูกอ่ะ ปุ๊บ ม่วงมาก่อนเลยชิ้นแรกม่วงมาตัวที่2ไม่มีเหลืองต่อมา เฮ้ยเมื่อกี้ชื่อขึ้นเมื่อกี้ชื่อขึ้น เมื่อกี้ชื่อขึ้นเมื่อกี้ชื่อขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่ของกูไง <laughs> ไม่ใช่ของกูไงชื่อขึ้นเมื่อกี้ คราวนี้ต่อยดีกว่าอาจจะได้ลุ้นนิดนึง ใบที่90หรือเปล่า ปื๊บสีทองมาผมว่าตัวละครได้ด่า นั่นไงกูว่าแล้วภายใต้พลังจิตเป็นร่างหนึ่ง เอามาทำไมกูได้แล้ว100ใบนะครับผมออก SR 1ตัวนะไปต่อ ไม่ต้องลีลารีจอยส์ ปุ๊บกดข้ามไป ขอลูกแก้วดิขอหินอ่ะขอหินนะไม่ใช่ลูกแก้วอ่ะ โหลดกูนึกว่าจะมีทองออกมาไอเวนส่งพวกเคเกามาให้กู ไปกดข้าม แค่สุ่มนี่ก็ใช้เวลาไปนานแล้วนะ ปุ๊บ ทองมาต่อสวย ขาดหินอีกอันเดียวจะได้ไม่ต้องรอการันตี ผมขาดหินอีกอันเดียวจะไม่รอการันตี ขอหินออกก่อนได้มุ้ยได้มุ้ย ยังเหลือตัวดำไว้อะไม่อยากใช้หมดอะ สงสัยมันน่าจะให้ผมใช้หมดแล้วแหละ ปึ๊บกดข้ามไปฮะข้ามไปฮะฮะฮะ หินหินหิน ปึ๊บเฮ้ยขอเหลือตัวดำไว้หน่อยได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหลดมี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 โหลด เดี๋ยวผมกดสุ่มครั้งนี้ผมจะกดต่อย ต่อยไป มี ต่อยกับไม่ต่อยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ตัวอะไรวะไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบบีสคิง มึงมาทำไมเนี่ยกูอัพมึง7 ดาวแล้วเฮ้ย อีก2 ครั้ง สีทองออกอีกกูขอละออกปีท้ายได้ไหม กูไม่อยากเปลืองตัวดำเหลือสัก10 ใบก็ได้ ไม่ได้ ครั้งสุดท้าย เฮ้ยทองต้องออกปิดท้ายเหรอตัวนี้ทองต้องออกปิดท้ายทองต้องออกปิดท้าย <coughs> ทองต้องออกปิดท้าย พี่อยู่นี่แหละทองต้องออกปิดท้ายอย่าบอกนะว่าเป็นลูกแก้วอ่ะ ตัวละคร <laughs> ตัวละครของ ต้องเสือกเป็นตัวละครอีก ตัวทำกูเมดเลย เราไปรับกันดีกว่าอุตส่าห์ได้ลูกแก้วก่อน ถ้าผมมีหินปีศาจดองไว้นะ ผมน่าจะได้กริกันชุบตั้งแต่ตอนสุ่มได้ลูกแก้วอะ <laughs> น่าจะเสียไปประมาณ 40-50 ใบแค่นั้น แต่ผมไม่มีดองไว้ไง เนี่ยผมเลยจำเป็นต้องมา เนี่ยได้ลูกแก้วมา2 อันมึงเอามาทำไมอ่ะ บักเกริวกันชิวร่างหนึ่ง ไปเรามาอัพเกริวกันชิวดีกว่าซึ่งเป็นคอหลักคอใหม่ที่โคตรกว่าคอปูบอมนะ ซึ่งเป็นคออมตะเปิดไป ถ้าได้ยินเสียงไก่ขันก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้มันเป็นตอนเช้านะ ไป ผมว่าอาจจะได้ยินละไก่ขันนะมันเข้าไมค์ ปึ๊บ มาอัพกันเลย ตูบ เกริวกันชูป เอสเอฟ ไอปลาหมึก แล้วเราก็มาเอาปักปลาหมึกของเราไปใส่ในศูนย์ฝึกกันเลยดีกว่า ปึ๊บ103พลังเริ่มต้นที่1 ล้านนะครับผม เรามาอัพดาวมาก่อนเลยอุ้ยได้6มา63 เศษเลยนะ ถือว่าครั้งนี้ดวงดีสุ่มได้เศษเยอะ เปิดนี่ เปิดนี่ ได้เศษมาเพิ่ม นี่ผมจะประหยัดเศษนะครับผม กิริกาชูผมจะทำขึ้นแค่4ดาวก็พอแล้วนะครับ ขาดอีก12เศษนะ แต่ผมไปทำทีหลังนะครับผมได้แน่นอนนะ เพราะว่าผมจะไปฟาร์มเศษจากโหมดนี้อยู่ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ มันจะได้เศษอยู่นะครับผม มันจะมีโอกาสได้เศษอยู่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะได้อยู่หรือเปล่านะ แต่ถ้ามันไม่ได้แล้วผมก็จะฟาร์มเศษมันไปเรื่อยๆนะครับ เปิดดาวม่วง กิริวผมจะไม่ปั้นสุด ผมจะไม่ปั้นอะไรมันเยอะแยะมากนะครับผม ต่อไปก็เป็นไอ้ของของผมนะ ซึ่ง <laughs> ดูของเกริวสิครับเนี่ย ดูดิ โอ้โห ของเกริวผมนี่คือแบบ นั่นแหละ คือผมเตรียมของให้มันไม่ทันนะครับผม เพราะผมคิดว่าเดือนนี้คิงจะมาไง ไม่คิดว่ามันจะมาเดือนนี้นะครับผม ผมก็เลยเตรียมของมันไม่ทันนะครับผมเอาการ์ดอัพดาวไปลงกับไอ้เนี่ย ไอ้ด้วงหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมเนี่ย ผมเอาการ์ดอัพดาวไปลงกับด้วงทุกอย่างแล้วนะครับ เอามาใส่แต่ ปอนทอง ผมเอาทุกอย่างไปลงกับด้วงหมดแล้วนะครับ นั่นแหละ มันเลยไม่มีของก็จะให้เกริวกันชูป อัพดาว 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 นี่นะครับผมอัพได้แค่นี้นะ เพราะไอ้ตามังกรนี่ผมก็เอาไปลงกับด้วงหมดละ ทุกอย่างตอนนี้ของผมนี่ทรัพยากรของผมนี่คือไปอยู่กับด้วงหมดเลยนะ เพราะด้วงเป็นตัวแบกของทีมผมไง <laughs> ทรัพยากรกูก็จะหมด ต่อมาก็ใส่ของที่เราเตรียมไว้ให้มันเลยดีกว่า ดาวไม่มีสักชิ้นยกเว้นชิ้นนี้ ปกติเกริวเขาต้องใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ผมไม่มีของไง <laughs> คือของโจมตีเปอร์เซ็นต์ผมไม่ค่อยมีอะครับผมก็เลยแบบใส่แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ต่อไปก็การ์ด buff นะ ก็ไม่มีดาวเช่น ก็ไม่มีดาวเหมือนกันนะครับผมสำหรับการ์ด buff นะ นี่ โอเค พลังก็อยู่ที่ 1,500,000 แล้วมันน้อยจังวะเฮ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่ผมทำเกริวกันชูปขึ้น ผมขอไปอัพเกริวกันชูปแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะ อันนี้ผมก็ไป อัพดาวมาเพิ่ม2อันแล้วนะครับผม ซึ่งผมไปรีของบนทองมานิดหน่อยนะ นี่ผมไปรีของบนทองมา นิดหน่อยกับของคอมบูอินฟินิตี้นะครับผม เดี๋ยวผมน่าจะได้รีมันเพิ่มแหละนะครับผม แต่ตอนนี้ผมขอตัวไป อาบน้ำก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องได้ไปวิไลนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย